การมีเมตตาก็จะทำให้เรามีความสุข อานิสงส์ของความเมตตาท่านบอกว่าตื่นก็สุขหลับก็สุข เวลานอนหลับก็ไม่ฝันร้าย ฝันดี เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ไม่ตายด้วยศัสตราวุธหรือยาพิษต่างๆ เพราะจะไม่มีใครจะมาฆ่าเรา เพราะเราไม่ได้ไปทำให้ใครเขาโกรธเกลียดเรา ก็จะไม่ตายด้วยการถูกผู้อื่นฆ่าทำร้าย แล้วถ้าตายไปก็จะไปเกิดในสวรรค์ ไปสุคติ นี่คือประโยชน์ของการมีความเมตตา แล้วจะทำให้เรา สามารถปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไปได้ ทำให้เราจะได้ทำทานอย่างสม่ำเสมอ เพราะทำแล้วเราจะมีความสุขใจสบายใจ แล้วเราก็จะรักษาศีลได้ พอรักษาศีลแปดได้ก็จะภาวนาได้ ไปอยู่วัดไปนั่งสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อให้เกิดความสงบ เกิดความฉลาด ให้รู้ว่าความสุขของเราเกิดจากอะไร ความทุกข์ของเราเกิดจากอะไร เราจะได้ตัด เหตุที่ทำให้เราทุกข์ แล้วเจริญเหตุที่ทำให้เราสุข แล้วเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์อย่างถาวร ทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นที่ด้วยความเมตตา เราต้องมีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง อย่าจองเวรจองกรรมกัน ให้อภัยกัน อย่าเบียดเบียนกัน ช่วยเหลือกันให้ความสุข ให้ความสุขกับกันและกัน แล้วเราจะมีความ สุข ความทุกข์จะไม่มีภายในใจ แล้วเราจะทำสิ่งที่ดีได้ ทำบุญทำทานได้ รักษาศีลได้ ภาวนาได้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้